อืม ทุกคนครับ ทุกคนรู้ไหมว่าอันที่ผมทำอย่างนั้นเพราะว่า ทุกคนอาจจะ ไม่รู้อ่ะบางคนก็รู้บางคนก็ไม่รู้ เออ ใช่บางคนก็ไม่รู้ไม่คนก็ไม่รู้ ใช่ คนที่รู้ก็นั่นแหละ ว่าทำไมผมเล่นเกส ก็ผมเก็บเวลไง เออกูไม่น่าไปช่วยเจสันแม่งเลยเฮีย เออเออแล้วขอพูดแค่นี้แหละ เพราะว่าไอ้ที่สำหรับคนที่ยังไม่รู้ผมจะบอกสาเหตุให้ว่าทำไมผมเล่นเกส เพราะว่าเกสนั้นมันเลเวลเก้าเก้าเก้าแล้วไงอิไม่ใช่เก้าเก้าเก้าดิ เฮียให้ถึงเลเวลพันเลยเหรอวะไอ้ควาย ปกติอ่ะตัวนี้มันเวลเก้าเก้าแล้วพอดีอ่ะและไอตัวนี้มันก็จะได้อยู่ในฉากแล้วด้วย ใช่ แล้วหนึ่งทูไทม์ด้วยทูไทม์ลืมบอกไปว่าทูไทม์เวลตันแล้วด้วย นั่นแหละ ทำไมสาเหตุนั้น ผมมาเล่นนะนี่ ไม่ใช่ฮะผมโดนผมโดนเจสันไล่ล่าอยู่นะเนี่ยทูไทม์ทู ทูไทม์สองครั้งมันโดนละ เออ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  พัก ไปต่อ นั่นแหละ นั่นแหละเดี๋ยวทุกคนก็รู้แหละว่าชะตากรรมผมมันจะได้อะไรทุกคนบางคนอาจจะรู้แล้วว่าผมน่าจะได้ไอตัวไม้ตัวสีมาบางคนอาจจะยังไม่รู้ว่าผมเล่นเกสทำไม วะ นั่นแหละ อืม ช่วงนี้ The Last Man Standing มาเลย มาไอ้กาก ไอ้กากราชากาก เออ โดนเกลียน ชาเชียอยา อยาอุ้ยเดี๋ยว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 ติดต้นไม้ อย่าอย่าพึ่งเออ มาไป ไป Come on come on come on man มาไหม ไม่มา ช่างแม่ควาย อันนี้จะไม่พูดมากแล้วล่ะ อย่าไป เออกูตายก็ตายก็จะตาย เออไม่โดน อ่าไม่โดนด้วยอีกตัวหนึ่ง มา เดี๋ยว ทุกคนนะ ใช่ตัวนี้เวอร์ตันแล้วผมก็จะเอามารีวิวให้ทุกคนดูสำหรับคนที่ยังไม่รู้ นั่นแหละฮะ มันใกล้จะละมันใกล้ละ มาขอเต้นโชว์กับเม็ดหนึ่งไอ้ควายไอ้ควายทำไมเกมนี้มันดีจังวะ ในในที่สุดกูก็ได้มาแล้วไอ้เหี้ย โคตรแจ๋ว เออ ในที่สุดเว้ยเฮียกูได้มันแล้วไอ้ควายนี่คือสภาพของผมที่ได้อันนี้มาแล้ว และใช่ นายกำลังจะโดนตัวทดสอบไปนะเกสอย่าอย่าทำกู นี่เกส ฉันไม่ได้เจอนายมาตั้งนาน <coughs> แล้วไงล่ะ แต่เออ ก็ละใช่ เกสตัวนี้ผมชอบเล่นที่สุดแล้ว ใช่ไหมฮะ เกสใช่ไหมใช่ไหมกูไม่ใช่เด็กว่ายไอ้ควายกูไปฆ่าตัวตายตัวเองก่อนแม่งเลยไอ้ควาย กูยังไม่ตกไปไหนเพื่อน มันแค่แค่การล้อเล่นเฉยๆคลิปนี้อาจจะมารวมทุกท่าด้วยยกเว้นการแบบต่อยศัตรูนะนะ เออ อันนี้คือตอนวิ่ง เอ้ยไม่ใช่ดิ ยังไม่ใช่ตอนนี้พวกไอ้เหี้ย เออ แล้วมึงหันหลังไป กูไม่ได้หันหลังไอ้มา อันนี้คือตอนเดิน เออ เกส อย่างนั้นเลยเกส โอเค เป็นไงบ้าง มึงไม่ต้องเสือกได้แล้ว อ่า ต่อไปคือวิ่ง อันนี้คือตอนบล็อก นี่ก็เหมือนไม้ตัวสามเลย ไอเนี้ย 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 อันนี้คือท่ากูอยากจะฆ่ามึง อันนี้คือท่าต่อยธรรมดา มันก็ทำ เออ กูลืมถามมึงว่าเกส เออ อะไร มึงชอบกินเนื้อกับบี้ไหมเอออ๋อ อะไรเนาะ ถามหน่อยว่าเอ็งชอบเนื้อกับบี้ไหม อืม อะไรเนาะ พูดอีกทีสิ ซึ่งนะตอนนี้ ผมยังฆ่า ผมยังฆ่ากายไม่ได้เลย เพราะไอ้กายนั้นมัน มันฆ่าไก่ผม หรือไม่แน่ใจว่า มันฆ่าสัตว์เลี้ยงผมนั่นแหละ เออ เออ กูรำคาญไอ้กายจัดอะไอ้กายมึงตายไส้ควาย เฮ้ย กูขอโทษไอ้เหี้ยทำไมมึงไม่ตายสักทีปะกูอมตะ แต่จริงๆ แต่จริงๆ มึงยังไม่ได้อมตะนะ มึงเลือดเป็นพันล้านล้านล้านมั้ง เออทำไมกูยังไม่ติด โอ้ ไอ้กายพอวิพอดีว่าเราเห็นแมวเองอะเฮ้ยอย่าฆ่าแมวกูไอ้ควาย เออฆ่าอีกอ้าอย่า อ้าอย่าอย่าฆ่าแมวกูไอ้ควาย